ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่จิ่วเฟิ่น การเดินทางให้มาขึ้นรถไฟที่สถานีหลงซาน Temple เพื่อไปยังสถานีไทเป Main Station พอถึงสถานีไทเป Main Station ให้เพื่อนๆมองหารถไฟ ที อาร์ เอ พอเจอป้ายแล้วเดินตามป้ายไป พอถึงหน้าทางเข้าเพื่อนๆสามารถเช็คได้ว่ารถไฟขบวนที่เราจะขึ้นจะมาตอนกี่โมง ตรงจอตรงนี้เลย หลังจากตืดบัตรเข้าไปแล้วให้เลี้ยวขวาตรงไปที่แพลตฟอร์ม สี่ พอเดินขึ้นมาถึงข้างบนแล้วให้เลี้ยวซ้ายตรงไปที่ สี่ บี ปกติเราจะต้องมาขึ้นรถไฟตรงนี้ แต่วันที่เรามามีรถไฟจอดเสีย รถไฟขบวนที่เราจะไปจึงเปลี่ยนไปจอดขวามือแทน พอขึ้นรถไฟได้แล้วก็นั่งชมวิวยาวๆไปประมาณ สี่สิบ นาทีครับ จากนั้นให้ลงที่สถานีจิ่วเฟิ่น Station และใช้ทางออกหมายเลขหนึ่ง พอถึงสถานีตรงนี้แล้วเพื่อนๆยังไม่ถึงจิ่วเฟิ่นนะครับ ต้องนั่งรถเมล์หรือว่าแท็กซี่ขึ้นไปอีก ถ้านั่งรถเมล์จะมีสาย หนึ่งศูนย์หกสอง สาย เจ็ดแปดแปด สาย แปดสองเจ็ด และสาย แปดห้าหก นั่งรถเมล์ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที ส่วนผมจะนั่งแท็กซี่ขึ้นไปราคา สองร้อยยี่สิบ บาท ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีครับ